สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน วันนี้เราก็จะมีวิธีการตัดมิเนียมเป็นแท่งเป็นแท่งมานำเสนอนะครับพี่น้อง จะอยู่ประมาณนี้นะ ตัดออกมา นี่เป็นเครื่องตัดนะครับ นี่เป็นเครื่องตัดครับ เครื่องตัดเรากำลังทำงานอยู่นะครับ มิเนียมไปชนบ่า แล้วมีดก็เข้ามาตัดนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเครื่องตัดนะครับ เนี่ยค่อยๆ ตัดให้ขาด อาจจะไม่ชัดนะครับ มือใหม่หัดถ่ายนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับทุกคน รอบหน้าจะพยายามปรับปรุงให้มันดีกว่านี้นะครับ รูปภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ ลายตาหน่อยๆ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่นะครับ เนี่ยตัดออกมาก็จะเป็นแท่งนี้ พอตัดเสร็จแล้วเราก็จะมาเจาะรู เจาะรูสองหัวท้ายเลยนะ สองรูนะ